านอีกแล้ว
กูเกลียด map นี้ว่ะ
อยากเจอเนี่ย อยากเจอปีศาจหน้าไอ้นะนับปืน
โอ้โห
ที่มันแหกปากได้อะ
อยากเจอ Ghostface อ่ะ
อยากเจอไอ้ปีศาจที่มันแหกอุ้ย
หมดแล้วทีเดียว
ฮะ
อ้าวไม่นะไอ้โดนคลายโดนไอ้นี่ไอ้โดนคลายโดนแล้ว โดนขาแมงมุม โดนขาแมงสาบโดนขาแมงสาบใครก็ได้ช่วยด้วยโดนหมาขาแมงสาบ
พี่หมีเข้ามาเข้ามาพี่หมีไม่ใช่พี่หมีไหมไม่ใช่พี่หมี
ระเบิดไอ้เหี้ย
ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยทุกคนเราเจอแผนที่
จริงเหรอ
สีชมพูแล้วก็พร้อมเจอกับ hunter
ได้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยสีชมพูมันเห็น hunter ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่
แต่ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เราเป็นเพื่อนอุ้ยไมเคิลพ่อว่ะเจอพ่อเย้พ่อจ๋า
เวรกรรมแล้ว
ไงบอกอยากเจอพ่อก็เจอพ่อเลย
โอ้ยมันดูดถึงสองแล้ว
ถึงสองแล้วเหรอ
ใช่มันโดนแล้วเราเพิ่งเห็นไงว่ามันอยู่ด้านหลัง
เฮียถึงสองแล้ว
มันดูดฟรีอีสปอร์ตเลย ดูดฟรีอีสปอร์ต อุ้ย พ่อจ๋าอย่าท่าหนูพ่อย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 ่อพ่อหนูรักหนู พ่อหนูรักพ่อมากเลยนะ
ฮะพ่อหนูรักหนูโอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
้ โอ
อุ้ย้
โมโอ้ยเฮีย tier 3
พ่อกูอุตส่าห์บอกรักมึงนะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์หาตั้งนานโอ้โธ่
tier 3ไวชิบหายเลย
พ่อรู้ไหม พ่อรู้ไหมว่าหนูตามหาพ่อ3 วันเลยนะแต่พ่อกลับมาทำแบบนี้กับหนู
เดี๋ยวพี่หมีนั่น tier อะไรวะ
หนูไม่รักพ่อแล้ว
tier 2หรือ tier 3
สามเลยจ้า
ไม่รู้ไม่รู้
สามเลยจ้า
3เลย กูไม่ช่วยละบ๊ายบาย
โอ้ไม่นะพ่อพ่อมาแขวนหนูทำไม ไม่จริงเลยพ่อไม่เชื่อ
ไป เพื่อน tier 3นะเว้ยกูไม่อยู่ให้ตายหรอกไอ้เหี้ย
พ่อหนูอุตส่าห์รอพ่อมาตั้ง3 วันรออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันพ่อกลับมาทำแบบนี้กับหนู
เออยังเทียสองเทียสองอยู่เทียสองอยู่เทียสองอยู่
ตายหาแล้ว
หนูไม่รักพ่อแล้ว พ่อมันคนไม่ดีพ่อคนเลวหนูจะไม่รักพ่ออีกต่อไปแล้ว พ่อเป็นคนเลวพ่อตบหนูยังหมูยังหมาเลย
<laughs> โอ้โหอีกเลย
แล้ว แล้ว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 
พ่อตบหนูเสมือนหมูเหมือนหมาเลยไปค่ะวิ่งค่ะ
โอ้ใครให้มันดูดบ่อยชิบหายเลย
กูเอง
ไอ้สัส
เพิ่งเห็นไงว่าอยู่ด้านหลังอ่ะ
โอ้ย
พรพันเกลียดพ่อที่สุดพ่อไม่รักพรพันแล้ว
คนพัน
ขอบคุณค่ะคุณพี่สนใจจะเป็นเมียน้อยหนูไหมคะ พี่คะพี่คะ
มันดูพี่อ่ะ ดูพี่
ดูแผนที่แป๊บ
โอ้ยเชี่ยแล้วทุกคน
ดูพี่ดูพี่ ดูพี่
ตายหากันหมดแน่พี่
ดีนะมันไม่เอาโมริมา
โอ้ถ้ามันเอามาเหรอเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนเอ้ยมันไม่เอามาวะ
ถ้าเกิดมันไม่เอาถ้าเกิดมันเอามาแล้วก็คือตายค่ะ
ดูพี่อ่ะ ดูพี่อ่ะ
ถ้ามันเอามาเนี่ยแบบเกมไวแน่บอกเลย
กูได้ตายแน่ๆ
โอ
พี่วุกปิดแคว
้
พี่หมีตุยค่ะ
พี่หมีใกล้ผมเลย
พี่หมีตุยหาไปแล้วอ่ะ
อะไรพี่อย่างเดียวเลยวะมันเกลียดพี่
มาค่ะเดี๋ยวพรพันช่วยปั่นนะคะ เริ่มพิมพ์ว่าสวัสดีค่ะพ่อขานะคะ
แล้วเออ
พี่หมีอย่าพึ่งนะมันเฝ้าไหมมันเฝ้าไหม
เอาไปเฝ้าไปเฝ้า
โอ้ยเชี่ยเวรกรรมแล้วไงผมปั่นไฟอยู่
เออ เดี๋ยวเราปั่นไฟระเบิดเรียกมันให้
ตุ๊กแกที่มาตุ๊กแกที่พี่ปั่นใคร
เฮ้ยพ่อมาเลื่อนปล่อยมือพ่อมาปล่อยจากเครื่องแล้วหนีมาแต่ดูเช็คขึ้นช่างหัวแม่น
เอาไปเพื่อน
เอ้ยเอ้ย อันติมันหมดแล้วอันติมันหมดแล้ว
หนูมาแล้ว รอก่อนนะคะหนูมาแล้วพรพันธ์มาแล้วค่ะ
ไหนฮันเนี่ยอยู่ไหน
พรพันธ์วิ่งมาด้วยความเร็วแสง
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮันกำลังไล่วาตายอยู่ โอเคจังหวะนี้เออใครวะไล่ใครวะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่กู กูใช้เมียกูใช้เมียไม่ใช่กูใช้พรพันธ์
เฮ้ย ไล่หมายิ้มอยู่อะหมายิ้มใช่ไหม
ไปค่ะไปค่ะสมัยเนาะ
โอ้ย
มาค่ะพี่เข้าบ้านหมาค่ะเข้าบ้าน
ดูก่อนดูก่อน ไป
โอ้ยอีกแล
หมาบ้านมา
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วมานี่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 
อีกแล้ว
โอ้แล้ว
มันสับสนระหว่างคนดูแผนที่กับฮิวเพื่อนอะ
กู
เข้าใจป่ะ
ไม่อยู่แล้วนะกูซ่อนขอบแมปแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งแหลก
พี่หมีผมซ่อนขอบแมปแล้วนะ
แหลกตอนตูปั่นด้วยเออไม่ใช่ปั่นฮิวเพื่อนถักเปียให้เพื่อน มาค่ะเดี๋ยวฮิวให้นะคะ เดี๋ยวถักเปียให้นะคะเอาให้สวยๆเหมือนพรพันธ์เลยค่ะ
VIP อีกกูไม่ไป
เวียน ด้วยเวียนด้วยโอ
โอ้ยปล่อยตาย้แล้วค่ะแต่เขาช่วยหนูนะ
ปล่อยให้มันตายไป
เพราะมันปล่อยตายค่ะ I'm so sorry ปิกาชู
โอ้ย
หนูจองเสาร์นี้นะคะพ่อ
หมด60วิมันยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
มัน
ยังไม่หมดเฮ้ยเหี้ยแมวขึ้น
ยัง
แมวขึ้น ถอยกลับค่ะถอยกลับค่ะ เคแมวหายแล้วค่ะ ไอ้เหี้ย
ฮาเซโนโซริโอเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หายแล้ว หายแล้ว
หมดแล้ว
ไม่เอาปลาไม่เอาปลาโดรุปลาโดรุ
มาใครใครก็ได้มาห้อง VIP กับกูอีกคนนึง
เอาพี่มาแล้วพี่มาแล้วไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อนไม่ใช่อยู่เพื่อนนะ
ไปค่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเปิดแมปให้ แมป
พี่มีแต่ก่อนนะออกจากที่นี่ก่อนออกจากที่นี่ก่อนไมเคิลจะมา
มันไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
ไมเคิลจะมา ไมเคิลจะมาไมเคิลจะมา
ดู
เฮ้ยพ่อมาเดี๋ยววิ่งไปหาพ่อแป๊บ พ่อขาหนูอยู่นี่ค่ะโบกมือเรียกพ่อแป๊บ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฮิวฮิวฮิว กูว่า
เหี้ยแม่งแบบมองไม่ทันคุย
ทำไมด็อก ทำไมด็อกตายหา พ่อหนูอยู่นี่คำเฮียมอมอสนี่คำเฮียพ่อกูอยู่นี่ฮัลโหล ฮัลโหลกูอยู่นี่
แล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวไปช่วย
มันไปไหนมันไปไหนมันไปไหน
ไปหาเพื่อน
ฮิวเพื่อนก่อนเร็วข้อหนึ่ง
ไปหาเพื่อน
ไปเพื่อนตุ่มไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งนี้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 หนึ่งหนึ่งนี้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 หนึ่งนี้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 
ไม่หนีจะหนีทำเพื่อ
หนึ่งมันมาแล้วหนึ่ง
หนีทำเพื่อหนีทำเพื่อหนีทำเพื่อ
เฮ้ยเหี้ยหนึ่งหมากูแล้ว ตอนตุตอนตุตอนตุมันไม่เห็น
เชี่ยเอ้ยเพื่อนลุกได้เพื่อนลุกได้เพื่อนลุกได้
ออกตู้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  รู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกหายใจสะดวก
เออมันไปไล่ smiley face อีกแล้ว smiley dog
เอ้ยไม่ใช่โจ๊กไม่ใช่โจ๊กหมูใส่ไก่
นั่นไง
มาดิ
ไม่ใช่โจ๊กใส่ไก่
โอ้ my god กูไปแล้ว smiley face ตายแล้ว
เอามาที่ดอก
ไม่ตายไม่ตาย
Smiley face ที่มันใช้จรวดพุ่งใส่คนอ่ะ
เออ
เฟสหนึ่งเฟสหนึ่งนะ
ไม่ใช่ไม่
เฟสหนึ่งนะ อีกเฟสหนึ่งเฟสหนึ่ง
ไปเปิดกล่องแป๊บ
โอ้ my god smiley face กู
แบบนี้ต้องเจอกล่อง พยาบาล อุตส่าห์เอาสันดานโจรมาเลยนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยปักเดี๋ยวหมูขึ้นเออไม่ใช่อุ้ย
เพื่อนอ่ะ
แผนที่อีกแล้วแมปไอ้เหี้ยแม่งตามหลอกหลอนกูอีกแล้ว
ไม่ใช่เพื่อน
บ้าไม่ตามหลอก
เอวเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ยตรง
ฮัลโหลมีใครพูดให้ฟังหน่อย หูฟังบกเกน พูดหน่อยตะโกนให้หน่อยอ่ะรัวๆเลย้
โอ
โอเคโอเคหา
เชื่อไหม
ปล่อยตายค่ะอีกนิดเดียวเอง
เพื่อนแผ่นไม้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 เออบอดี้บอกใครแล้วมาหันมาหันมากูยังเหลืออีกหลายตาไอสัตว์มันไปไล่ smiley dog แล้ว
เจ็บกันหมดทุกคนเจ็บ
ไม่เป็นไรกูฮิวตัวเองต่อแค่
ทุกคนเจ็บ
ทุกคนรู้ไหมอันนี้คือหลักการทางวิทยาศาสตร์เว้ยแค่ทุกคนไอเนี่ยเอามือถูตัวแล้วแม่งมันเลือดมันก็จะหยุดไหลทันทีเลยเว้ย
ทุกคนเจ็บกูก็เจ็บมึงก็เจ็บ
ไม่เป็นไรไม่นานกูก็หายเจ็บแล้ว
คนเจ็บคนเจ็บแปลว่าอิสระเพราะฉะนั้นกูไม่ยอมตกเป็นทาสหรอก
โอ้เห็นฮันทุบกำแพงอยู่ เฮ้ยอย่าบอกน้องฮันจะมานี่ อย่าดูนะฮันอย่าดูนะไม่เอานะฮัน
โอ้ยแป๊บนึงเกมแป๊บนึงขอเกาหลังก่อนนะแป๊บนึงเกมอย่า skill check ขึ้นนะมึง เราจะเล่นกันเป็นงานแบบนี้ อย่าปาระเบิดเด็ดขาดนี่คือคำสั่ง
เครื่องอยู่ไหนวะ
เอาให้อีกวิ่งเพื่อนว่ะ
เพิร์กแมวผมไม่ขึ้นเพราะนั้นปลอดภัยหายห่วงจ้า
แต่มันอยู่ฝั่งเองนั่นแหละแถวนั้นแหละ
ยังไม่ปาระเบิดเลยนะมันไม่เห็นหรอก
มันเห็นกู
ตายไปไหมนะหนึ่งเป็นกำลังใจให้จ้า ไม่ skill check ขึ้นกะว่าจะเกาหน้าก่อนโอ้
ให้เขาอ่ะ ใช่เหรอ
ใกล้บ้านผมอะอยู่ใกล้ผมอะ อยู่ใกล้ผมอะ แถวแถวล่างบ้านผมเลย
เราแรก
เพื่อนเหรอเพื่อนอะไรอีกวะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ไม่มันมองไม่เห็นผมมันยังไม่เห็นผมมันยังไม่เห็น
ใช่เพื่อนเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะปั่นเสร็จแล้วนะ
skill แมวอ่ะ
กำลังจะปั่นเสร็จแล้วนะ
skill แมวอาจจะขึ้นแต่ในมุมนี้มันไม่มีวันมองเห็นผมหรอก
เอ้ยเหี้ยปั่นเลยชิบหายละ
มันมาแล้ว
มาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อนอยู่
พ่อมา
มันมาไล่เพื่อนอยู่เหรอ
เดี๋ยว99เครื่องนี้ไว้นะเดี๋ยวส่งไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวกดส่งไอ้นี่ก่อนเครื่องถอดรหัสเตรียมไว้แล้วจุดเลยไหมเออปั่นแตกเยอะ
ใช่ ไอ้เคีย
กว่าแล้วทำไม perk แมวแม่งขึ้นไอสัตว์ โอ้กูไปละไอ้เหี้ยคนต่อไปน่าจะกูแน่นอนอ่ะเพราะกูอยู่ข้างมันเลย
พันน่าจะตายค่ะ
นั่นไง ไอ้เหี้ยกูหนีดีกว่า
กู
เครื่องสุดท้ายอยู่เฮ้ยเครื่องสุดท้ายบ้านแดงนะเครื่องสุดท้ายบ้านแดงบ้านแดง
ไม่
เราอยู่โรงเรียน
ไอ้พี่แล้ว
ตายหาไปแล้วคนหนึ่ง
perk สันดานโจรนี่มันดีจริงๆ perk สันดานโจรนี่มันดีจริง เห็นกล่องด้วยแหละ perk สันดานโจร ถึงแม้ perk มันไม่ได้ชื่อว่าสันดาน
ไอ้พี่แล้ว
อุ้ย วิ่งมาด้านหลังพอดีเลยพี่เมย์อย่าเข้าบ้านผมอยู่ เข้าโรงเรียนแป๊บ
พี่แถวบ้านแดงตรงนี้มีเครื่องไหมหรือว่าปั่นแล้ว
อย่าเข้าบ้าน แถวโรงเรียนเราปั่นแล้วโรงเรียนเราปั่นแล้ว
เพื่อ โดนแล้วกู
อ๋อโคตรไกลเลย
โอ้ยหนึ่งกูตกใจหมดหิวหน่อย
มาดิ
ไอ้เหี้ยนึกว่าไอ้นี่หน้าขาวพวก
ทำไม ทำไมทำไมต้องเป็นฉัน
โอเคหนึ่งเราต้อง
เอาว่าตาเองไปปั่นไปเดี๋ยวเขาไปช่วยเอง
โอเคโอเค เรายังไงเราก็ไม่ปั่นแตกอยู่แล้วแค่แตกไว้แล้วสองรอบอะ
เหี้ยแล้วไง มา
ไปช่วยพี่หมีอยู่ไหน
เครื่องอยู่บ้านแดงทางซ้ายสุด
คันแดงเหรอ
ตรงกลางก็มีตรงกลางก็มี กลางทางเขาก็มี พี่มันมาอยู่ไหมมันอยู่ไหม
อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไปเลยไปเลยหนึ่ง โหเจอไมเคิลเป็นรอบที่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้วันนี้ผมเพิ่งเจอ
เจอพ่อ เจอพ่อ
อีกาขึ้นแล้ว
ใช่เพิ่งเจอพ่อครั้งแรกนะเนี่ยในวันนี้
อยู่ใกล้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 แล้วอยู่ใกล้แล้วนะ
เฮ้ย ทางซ้ายทางซ้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นมันอยู่ทางนั้นมันอยู่ทาง ไป
ทุกคนตอนนี้เราหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอโอเจอแล้ว บนปุ๊บเจอปั๊บมันไม่มีไอ้นี่หรอเล่นการถอดรหัสหรอ
บายบายจ้า
อะไรพี่อะไรเองอะไรเองเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ไม่มันไล่พี่นั่นแหละ
พี่เหรอ
มันไล่พี่นั่นแหละ
ตอนพันจะซ่อนขยะถังขยะนะ
ปั่นไฟวาตา
ปั่นไฟไป ฮะ
ปั่นไฟ
ปั่นอยู่โว้ย
ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้ว
กำลังจะขึ้นอีกไม่นาน
โอ้โหพี่ล่อมันมาทางนี้พอดีเลย
ไอ้เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปปั่นกับวาตาเดี๋ยวผมไปปั่นกับวาตา
เปิร์กหวาดกลัวขึ้นแล้ว เปิร์ก โอ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เลยโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ เล่นปลากลับมาเล่นกลับมาต่อเลยกลับมาต่อเลย
ย มี มันจะมาเสาตรงนี้วะ
ไม่มีไฟฉายว่ะ
อันนี้ปลาต่อเลยปลา
ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
ตายแล้วไปแล้ว
ปั่นอยู่
วาตาปั่นต่อพี่มีตายหาแล้ว
ปั่นต่อหน้า ปั่นต่อหน้ามันมาแล้วอีเวนหนี พ่อพ่ออย่าไล่หนูเลยหนูสวย
มันปั่นได้เท่าไหร่ปั่นได้เท่าไหร่เองปั่นได้เท่าไหร่
ครึ่งแล้วครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ไอ้นี่ไปต่อไปต่อ
กล้าครึ่งแล้วโอ้ยพ่อตีกูเวน พ่อกล้าทำร้ายลูกตัวเองเหรอ
จูให้นานๆนะ
จ้าจ้าจ้า
อวยพรให้จูให้นานๆนะ
งั้นพ่อมาค่ะจะจุกกันหนูเข้ามาเลยค่ะหนูจุกไม่เป็นหนูก็จุกค่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทางตัน อันนี้เขาบอกแล้วนะที่มันจอดนึกว่ามีหน้าต่างคนละแมปกันนี่หว่า ดูผิดแมปกระโถ
นี่ตอนนี้
เล่นด้วยความเร็วแสง
ถ่าย
มันเหมือนมันจะมากำลังจะมาหาผมนะ
ไปก่อนนะหนึ่งไปก่อนนะหนึ่งแล้วเจอกันใหม่
เอาเองจะตายหาเราอย่าเพิ่งดิ
คุณพ่อ
โอ้ my god fucking god
วิ่ง วิ่ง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 
กด spacebar รัวๆ
เพี้ยแล้วไง ในโรงเรียนมีที่จุกไหมอย่าบอกนะว่าทุกคนเล่นไม้กันหมดแล้ว
ในโรงเรียนเราไม่ได้จุกเลยนะ
โอ้ my god มันมาแล้วมันมาแล้ว
เรียนไม่เห็นมาก็ต่อเลย
มันมาแล้ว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 จังหวะนี้ฮะ
จะกด spacebar ไม่ไหวแล้วนะ
จังหวะนี้ฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ทำยังไงฮะ
เราจะเปิด
เชี่ย
เราปล่อย spacebar เลยนะ
ดูว่าตัวมันตรงไหน
หนึ่งเราปล่อย spacebar เลยนะ เรา
จะไปต่อไปเลยต่อไป ไม่รอดอยู่แล้วเหรอ
โอ้เชี่ยทะลุกำแพง โปรโปรโปรไอ้เหี้ยโปรโปร <laughs> โปรโปรโปรไอ้เหี้ย
ลอยละเลี้ยว
มีดทำกับข้าวตีทะลุกำแพงโปรละโปรละ
โอ้อุตส่าห์ได้ item ทองเอ้ย item ม่วงมา item ชมพูดิ
โปรละ hunter โปรละไอ้เหี้ยตีทะลุกำแพง
เอื้อ เจ็บ อีเวน
อุ้ยแบบ
เจ็บ
นี่ไงเห็นไหม
นี้ ปลาหลบใคร
เอดูเอดูเด้อเอดูพี่เอดูพี่เด้อเอดูต้นเกมพี่เด้อ
ทำไมวะ
อ้าวทำไมพี่เลือดเหลือครึ่งหลอด
พี่เอาเปิร์กไง
เปิดอะไรอ่ะ
โอ้ยอ๋อไอ้
ผมครับ
perk เจ็บตอนแรกเลย
เอ๊
มันเพิ่มอะไรนะมันเพิ่มอะไรนะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูต้อง
ทำให้
ไอ้เหี้ย The Nurse อีกไอ้เหี้ยกูรักมึง The Nurse
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยข้างๆกูเลย
ไอ้เหี้ยเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วเดินเทิร์นมี
มัน ไอวาตามันไม่ได้เห็นแค่มึงหรอกมันเห็นทั้งกูด้วย
มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ได้ไปแล้วหรอกมันวนอยู่ที่เครื่องนั่นแหละ ขอไฟฉายเหอะไฟฉายไฟฉายไอ้เหี้ยกล่องพยาบาลออกมาเพื่อ
ดวงกู นี่ไงมันไอ้นี่มันตีไม่ได้มันตีไม่โดนจริงๆด้วย หนึ่งมันตีไม่โดนจริงๆด้วย
เดี๋ยวเนิร์ดกากเดี๋ยวเนิร์ดเมาไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะเราเอา
เดี๋ยว เนิร์ดโอ้ย
ทำไม perk สันดานโจรเราไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อกูเห็นสภาพ The Nurse แล้วกูเศร้าอ่ะ
พี่หมีเจ็บเราต้องทำไงฮิวได้ปะ
เดอะเนิร์ดอ่ะ
เหรอ
ต้องทำยังไงถึงจะฮิวได้
ไม่ได้
โดนตบแล้วก็ตายทันทีเหรอ
ใช่
มันคือ perk อะไรอ่ะ
เพราะตัวนี้มันคือเวลาพี่ตายเว้ยเวลาพี่ดาวเว้ยพี่สามารถกดชุบตัวเองชุบชีวิตตัวเองได้หนึ่งรอบ
อ๋อ
ว่าลุกได้หนึ่งรอบอ่ะ
อ๋อคล้ายๆ perk ลุกเองอะของไอเดน
ใช่
เฮ้ยกล่องเครื่องมือล่ะไปพังแล้วไปพังทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ยเชี่ยกูโดน
ไปซ่อม
เลยโดนเลยวะ
ไปทีนึง
เอาไปใช้ซ่อมดีกว่า
มันไม่เมาแล้ววาตามันไม่เมาแล้ว
มันแบบ
เดินหายเมาแล้ววาตา
ตีพี่หมีเลยค่ะ โอ้ยเครื่องไอ้นี่มันมาไวจังอะ
จุกเดินเนิร์ดหนุกเลย
เนี่ย เรามีไอ้นี่perk สันดานโจรเราเลยเห็นกล่อง ในระยะกี่เมตรวะ มันความจริง perk มันชื่อสัญชาตญาณโจรแล้วนะ
พี่ตอนนี้พี่จะเสร็จแล้วตอนนี้พี่จะเสร็จแล้ว
ความจริง perk มันชื่อสัตเอ๊ะไม่ใช่สันดานนี่มันสัญชาตญาณโจร เอาปั่นใกล้ๆกันเลยนี่พี่ผมปั่นอยู่นี่เอง
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวปั่นระเบิดให้รู้
อย่าไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย ไม่ตั้งใจได้นี้ปุ่มแม่งโคตรไอ้นี่เลยโอ้แม่ง
สงสารคนที่จุกอยู่ด้วยไอ้สัตว์
โอ้โหมาติดต่อกันด้วยโอ้เอาไอ้โอ้โห แม่งมาติดต่อกัน3 รอบ what the fuck มาแบบรวดเร็ว fuck you ให้กูพักหายใจหน่อยเถอะนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งก็มาอีกแล้ว แม็กทำอะไรผิดเครื่องปั่นไฟขอโทษได้ไหมล่ะที่ทำพังไปหนึ่งรอบ อย่า
เฮ้ยกูจุกนานจังวะ มึงเมายังไอสัตว์
แล้วหนึ่ง
มึงเมายังไอ้เหี้ยฟันกูหายเลยมึงอ่ะ
มันเมายากันยุง
ฟันก็ฟันโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
อ๋อ
ฟันก็ฟันฟันก็ฟันละลายหนึ่ง
ไอสัตว์กูกระโดดไปหามันอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่กระโดดไปหามันนะมันกูตีกูไม่โดนไอ้เหี้ยมันไอ้นี่เว้ยพี่
ไม่ใช่ตอบไม่ใช่หนึ่งตอบไม่ใช่หนึ่ง
ตอนที่ผมกำลังจะไปเนาะมันกำลังจะ warp มาหาผมเนาะพี่
โอ้
เออ
ย
ตอนที่มันกำลังจะ
กล่องเครื่องมืออย่างเงี้ย
warp มาหาผมอ่ะพี่ผมสไลด์ไปเว้ยแต่พอผมไปดูเว้ยมัน
ก็
warp ติดก้อนหิน
หนึ่งเรามาแล้วหนึ่งเรามาแล้วหนึ่งเรามาแล้ว
อ้าวเพื่อนเอายืนนิ่งแล้วดาวเลยเหรอ เฮ้ยโกรธเสียชื่อกูหมดเลย
ลิโกะไปก๊อปชื่อแกไงวะ นี่เข้าใจ
ใกล้ๆพี่เหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเฮียนี่เมาเฮียนี่เมา
ไปหนึ่งลงไปลงไปจาก โปโป้ โอเคเราโบกมือทักทายมาแล้ว
ว้าวแดก
ด้วยความที่เราอยากได้แต้มเพราะนั้นเราจะไปอยู่คนที่ FK โอเคปะ ลิโก้มึงอยู่เฉยๆหาพ่อมึงดี มาดิโกเดี๋ยวเราฮิวให้นะดิโก ขอฮิวหน่อยดิ
โอ้ยเชี่ยไอสัตว์วับ ไอเชี่ยเอ
หนึ่งหนึ่งตุย
้ย
ไม่หนึ่งมันแค่หนึ่งเหรอดูอะมันเอาแต่หนึ่งเลยเว้ย
ฮิวดิโก
มันเอาแต่ผมเลยผมจุกมันไปประมาณไอ้เหี้ย 2-3 นาทีเองมันแค้นผมเลย
ฮิวแค่นี้แหละกูห่วงเพื่อนมากกว่าห่วงมึงอีกสัส
แต่ผมจุกทั้งเกมเลยพี่คะแนนจุกผมตันแล้วเนี่ย
เจอพี่แล้วมาเจอพี่แล้วมาเจอพี่แล้ว
งั้นเราไปช่วยหนึ่งแบบด้วยความรวดเร็ว
เอ้ยมาอะไรพี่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 
กด spacebar กด spacebar รัวๆเดี๋ยวนี้หนึ่ง กดรัวๆอย่าหยุดกด
spacebar พัง
อย่าหยุดกด เป็นไงล่ะ คีย์บอร์ดซื้อจากตลาดนัดก็เงี้ยแหละ
แล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปหนึ่งเดี๋ยวเราบล็อกให้สักทีสองที หนึ่งอยู่ไหนวะ Where is you พังเสาแม่งเลยแล้วกัน นี่แหละพังต่อหน้าต่อตามึงนี่แหละเอือก มาสิคะก็มาดิค่ะก็มาดิค่ะ
โอ้ยเชี่ยแล้วมึงจะล่อมันมาทางนี้ทำไม ฮัลโหลมึงจะล่อมันมาทางนี้ทำไม
มันมึนอีกแล้ว ไม่ได้รอ
ฮัลโหลคนเขารักษาตนอยู่
กูอยู่นี่มึงอยู่นี่มึงอยู่ไหนกูอยู่นี่กูหลังกูอยู่นี่ โอ้มาแล้วเดินมาข้าม
มันอยู่ไหน
หน้าต่างมา ข้ามหน้าต่างมานะข้ามหน้าต่างมาเดี๋ยวกูจุกวนๆเนี่ยแหละโอ๊ยไอ้เหี้ยดักกูอีกไอ้เหี้ย
ข้ามหน้าต่าง
จะดักกูป่ะมากูก็สเต็ปเดิมอ่ะหมุนหมุนหมุนเนี่ยไม่บิงมันก็โดนไม่บิงมันก็โดน ก็จุกยาวๆ
เฮ้ยต้องเฮ้ยบ้านเล็กมีแผ่นไม้บ้านเล็กมีแผ่นไม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวะมากูตกใจหมดไอ้สัส
เฮ้ยว่าตาบ้านเล็กมีแผ่นไม้บ้านเล็กมีแผ่นไม้ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
ไอ้ อย่าดักหนูหนูทำอะไร
เอ้ยเดี๋ยวตามมานี่เดี๋ยวตามมานี่เดี๋ยวตามมานี่เดี๋ยว
อย่าดักวะ
โอเค
ตามมานี่
อย่าดัก
เดี๋ยว
พี่รู้อะไรมันอยู่แถวๆนี้เองนะ
ไม่เป็นไรมันไล่ต่ออยู่
มันมึนแล้วมันมึนแล้ว
มันเมาไอ้ตัวนี้มันเมา
โอเคมันเห็นแล้วมันหายเมาแล้ว เฮ้ยวิ่งติดเสาวิ่งติดเสา เสามึงเกะกะจังวะ
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เสามึงเกะกะจังอะเสา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เสาเกะกะมากอ่ะ ยังไม่ตายพี่
รู้อยู่
หมีบอกเลยว่าเสาแม่งโคตรเกะกะ ขนาดพังไปแล้วยังจะเกะกะได้อะโอ้โห
ไกลวะ
แทนที่แม่งจะพังไปทั้งเสาเลยอะ ป่าเซโนะรูปแบบที่หนึ่ง ดิ้นรนจนกว่าจะตาย
เอ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
ผมเจอมาละข้างหลังผมจังหวะนี้ฮะ Deja vu I just been to space before high on the street and you know where to go and in
ไอพี่มาไล่ มันไปทำลายมันไปทำลายเครื่อง พี่ มันไปทำลายเครื่อง พี่
เดี๋ยวเจ้า
the room and the mystery standing on your feet
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน
มัน วันนี้บอกอะไรประโยชน์ไอ้เหี้ยมันสามารถวาร์ปไปตบมึงข้างหน้าได้ อ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้การละ
ขอเข้ารูแป๊บ
มาทางนี้ดิมาทางนี้ดิอ้าวฟันไม่โดน ฟันไม่โดนไปทีนึง จังหวะนี้เดินเนื้อทำไงฮะวะมาปุ๊บกูก็มาทางนี้สิจ๊ะ มาดิวะมาดิวะมาดิวะมา
อย่า มึงอย่า
วะมา กูเล่นหน้าต่างนี่แหละกูเล่นหน้าต่างนี่แหละวะมาดิ
มึงอย่าล่อมาหากู
วะมาดิวะมาดิโอ๊ย
ไอ้เหี้ยมึงมันเห็นกูแล้ว โอเคมันตีเวลมันตีเวลมันตีเวลตีเวล
What the fuck
ว้าล้มไม้ใส่หน้าแม่ง กระโดด Run for your life sir อะไรหนูได้เหรอคะไม่ได้เหรอคะ
เอ้ยหนึ่ง หนึ่งไม่รู้นะอะไรหนึ่ง
ฮะ
เปลี่ยนไอ้วิ่งวนด้วยเมื่อกี้
ใช่ผมฝึกอยู่พี่ผมฝึกอยู่
หนึ่งเอ็ว่าพี่ทำได้ยังหนึ่ง
ไม่รู้ยังไม่ได้มันต้องเร็วแบบเร็ว
วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมึนอยู่
เหี้ยเลยอะ
นี่ก่อนหนึ่งวันนี้ก่อนดูนี่ก่อน
มันอ้วกแตกอยู่มันอ้วกแตก
นี่ก่อนดูนี่ก่อนวันหนึ่ง
ไหนพี่อยู่ไหน
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนนะเดี๋ยวดูพี่นะ
<laughs> ไหนวะ <laughs> วิ่งบนต้นไม้ อะไรวะ
ไปที่จุกอยู่ห้องวีนี่แหละ
อะไรวะผมไม่เห็นมี
โอ้ย
42อ่ะ
เหี้ยอะไร
มันมาหากูทำไม
42 อ่ะ
ฮะ
สองอ่ะเนี่ยเนี่ย
ไม่
โอ้ยมาโอ้ยตกใจหมด
ไม่ไหวให้กู
ผมไม่เห็นว่ามันเป็น72เลยพี่
เลย
อ่ะ
ถ้าเกิดไม่พังไม่พังเอ้ยพังแล้ว เปลี่ยนจุดจุก
เฮ้ยพี่ตานี่ผมขอเป็นคนเปิดประตูนะ
ได้ได้
โอ้ยโอ้ยแม่งว้ามาหลังหินโอ้ยเจอกูพอดีเลยอ้าวไอ้
ลาแล้ว
เฮ้ย
เหี้ย
หนึ่งมันใกล้แล้วใกล้เราแล้ว
ทางซ้ายอ่ะไม่ต้องห่วงปัดต่อปัดต่อปัดต่อให้เพื่อนเราตายไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยดักกูอีกเออ
ปัดต่อไปปัดต่อไปปัดต่อไป
แม่มันอยู่ตรงนั้นแม่มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นแม่
ผม ฮิวตัวเอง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  เร็ว
มันอุ้มกูแล้ว อ้าวนี่ไงเพื่อนมาแล้วเนี่ย ตบเพื่อนดิตบเพื่อนดิแม่ตบเพื่อนดิมันทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย เออกด spacebar รัวๆจนกว่า spacebar คนจะพังในอีกไม่นาน
Deja vu, I just been to space before.
ไอ้
I on the street and I know the rest to go. Here in the room มันมาละมันมาละ
วิ่งค่ะ วิ่งไปหลังไม้ตรงนั้นวิ่งไปหลังไม้ตรงนั้นดีกว่า
ฮิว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 
ปลอดภัยกว่า มาเร็วหนึ่งมาเร็วอยู่นี่เพื่อนมึงจะเดินมา
มันมีไม้ไหมแถวนั้นแถวนั้นมันมีไม้ไหม
ตอนนี้มีไม้เหรอมีไม้มีไม้ตรงนี้มีไม้ เพื่อนมึงก็รีบวิ่งหน่อยดีมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ อย่าบอกนะมึงเอาสปรินต์มา
เอ้า ว้าว ว้าวกูฮิวอ๋อกูฮิวอากาศเลยอ่ะ
เพื่อ ถามจริงเพื่อนเพื่อ อะไรวางไม้หาพ่อ มึงอ่ะ
What the มึงไม่ช่วยเชี่ยอะไรกูเลยทันไหมวะทันไหมทัน
มันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
มันวับมันวับมันวับ
มันหิวตอนนี้มันอ้วกแตกอยู่มันอ้วกแตกอยู่
วับติดวับติดวับวับติด วับโดนละ
นิโกะบาค่อยขอบคุณค่ะ
บอกให้บอกให้
ใครก็ได้หน้าด้านฮิวต่อให้ดี
มาแน่เออ
ใครก็ได้หน้าด้านฮิวต่อให้ดี มันไปแล้วมันไปแล้วหนึ่งมันไปแล้วเอ้า
มันฆ่าได้กดแล้วมันฆ่าได้กดแล้ว
ที่ขุดใจฮาจี้ไปกันเถอะ
พี่เมียปั่นเครื่องสุดท้ายให้หน่อย
พี่เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนพี่ยังหาไม่เจอเลย
ว่าตามมานี่ก่อนเดี๋ยวเขาหิ้วให้เดี๋ยวเขาหิ้วให้หยุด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 
วิ่งไปหลังคน
หยุดหยุด
ตรงนี้แหละ
หน้าด้านหิ้วให้กูหน่อยหน้าด้านหิ้วให้กูหน่อย
หนึ่งสกิป นาดานพอจ้า อย่าไปกลัวหนึ่งนาดานเอ้ย
มันอยู่ทางขวาเราอะเห็นไหม
มาแล้วช่างหัวมันปั่นต่อเอ้ย
อ่ะเครื่องอยู่ไหนวะ
ผักเปียต่อ
ปัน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 
ไอ้คนนี้หว่าเดี๋ยวเครื่องรถไฟ
ผักเปีย หนึ่งไป
นั่นไงทางขวานี่หวัดดีจ้ามาทางนี้จ้ามานี่มานี่มาเล่นกับกูมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นมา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 เล่นมาเล่นมาเล่นมา
หนึ่งไป หนึ่ง
มาเล่นมามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เพื่อนกู อ้าวเพื่อนแม่งมึงจะปล่อย spacebar ทำไม
มาเล่นกันเถิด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 มาเล่นอ้าวเหี้ยหายว่ะ
ไอ้กู
โก โกมึงจะปล่อย spacebar ทำไม บอกแล้วให้ซื้อ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เออ
บอกแล้วให้ซื้อ บอกแล้วให้ซื้อไอ้นี่คีย์บอร์ด 4,000ซื้อคีย์บอร์ด4,000แม่งคุ้มกว่า
ไอ อะไรหรอ
มึงไปซื้อทำไมเนี่ยคีย์บอร์ดละ40 บาทเนี่ย
อู้รู้จักเปล่าพี่นายฮาร์ดอ่ะรู้จักเปล่าอ่ะโด
โอ้ฆาตกรเมาอ่ะแต่มันไม่มีคนปั่นเครื่องสุดท้ายนะดิประเด็น
แล้วเมื่อกี้แต่ว่ามันเพิ่งพี่เพิ่งปั่นไงพี่เพิ่งเริ่มปั่นเว้ย
ตรงไหนตรงไหนเครื่องใกล้ผมใช่ไหมเพราะตอนนั้นพี่อยู่ใกล้ผมนะ
ไม่ใช่ ใช่
อ๋อได้ยินเสียงอยู่ข้างๆได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่
แป๊บนึงพังโทเทมก่อนอยากให้เช็คมาเล่นด้วยจังเช็คช่วงนี้เห็นรวยไม่ใช่เหรอเติม Free Fire ไปเยอะนี่
เช็คนี่มันดูแต่อนิเมะไอ้เหี้ยมาดู Black Clover จบยังก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็จบนี่ไม่นาน
แต่มันจะมาวะ
ฆาตกรเมา
คำถามคือ คำถามคือ คำถามก็คือ
คือจะมันจะ
โอ๊ยโอ๊ยทันมา
ไอ้เหี้ยมาหากู
แล้วเนี่ยความกล้าสูงสุดละ คำถามก็คือ
พี่ไม่เจอ มันหาพี่ไม่เจอ
มันหามันไล่ผมอ่ะมันไล่ผม
คำถามก็คือเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนมองอากาศแป๊บเผื่อจะเจอเสา มองเสาไว้มองเสาไว้เครื่องไหนสั่นมาเอาหายไปเลย
เล่นปันหน้าต่างกับมันนั่นแหละ
ทุกคนเครื่องสุดท้ายอยู่ไหน
ทางนี้จ้าทางนี้ทางนี้
ไล่อะถูกแล้วเว้ยดูไอ้ดูพี่นี่ไม่งตายหายแล้ว
เฮ้ย ตกใจหมด สวัสดีพี่ไม่ต้องฮิวพี่รู้ว่าเอ้ยผมรู้ พี่เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนหาไม่เจอ
มาตามมาตามมาพี่จำได้อยู่
เควิ่งตามอยู่
มันอยู่ตรงเครื่องสุดท้ายเนี่ยยาผมจุกอยู่
หลง
นี่ไงเนี่ยหนึ่งหนึ่งตามมาตามตามมาต่อตามมา
หาไม่เจอแล้วอะหลงทางแล้วอะ
มันจุกโอ้ยเฮียมันหนีผมไปแล้วเฮียมันท้อกับผมแล้ว
มิซึฮะ
มันสู้
ไอ้ต่อ
มันสู้การแก้ทางเดินเนิร์ดเหมือนผมไม่ได้เว้ย
มิซึฮะมันมาแล้ว
ต่อมันก็จะมาแล้วมันก็จะมาแล้ว
มิซึฮะมันมาแล้วงั้นเดี๋ยวพี่บล็อกให้นะ
เราบอกมาพี่ทำไมเรา
มันไม่มี no one ใช่ไหมมันมี
โอ้ใหญ่พี่ตายอะดิ
no one ไหมมันมี no one ไหม
ไม่มีโทเทมไฟไม่มี
พี่เขียด
ก็มันเอาไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอ
ตาย
ก็มันเอาไอ้นี่มา แม่งไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นผมเพราะนั้นปั่นต่อนะด้านพอ
ว้าว
ปั่นต่อปั่นต่อ เครื่องสุดท้ายกำลังเสร็จอีกไม่นานนะคะ สถานีต่อไป โอเคพี่มาตรงนี้พอดีผมก็อ้าย
ไม่เป็นไรเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเชี่ย พูดไม่ทันขัดคำ
พี่เมย์มันเปลี่ยนเจ้าหมายแล้วเอามันพังเครื่องกูแล้ว
ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของผมกำลังจะเสร็จของผมกำลังจะเสร็จอย่าระเบิดนะเว้ย
ทำเฮีย
เนี่ย
ขอปั่นเอาแต้มแป๊บ
พี่อยู่นิ่งๆก่อนพี่รอฟื้นฟูแล้วก่อน
โอเค พี่เล่นแบบนี้ทั้งเกมเลยเหรอ
พี่จู๊กวันด้วยแล้วพี่หลบปิ๊กมันได้ตลอดเลยเว้ยมันก็เลยไล่พี่
ไม่วิ่งมันหลบง่ายชิบหายเลยเฮียฮันเมาอ่ะ
ไม่มันบิ๊กเว้ยแล้วมันจะตีพี่เว้ยแล้วพี่ใช้ไอ้ท่า step เมื่อกี้อะ
ได้ฮาร์ด
step เมื่อกี้เองอะ step เมื่อกี้ที่พี่ทำให้เองดูอะ
ม
<laughs> พี่รอดเลย
าเปิดละเปิดละเปิดละ มันอยู่ข้างๆผมไม่ต้องห่วง
แล้วพี่ได้เราให้ไดฮาร์ดพี่หายก่อน
มันอยู่ข้างๆผมมันอยู่ข้างๆผม
แล้วไดฮาร์ดพี่มาก่อน
แล้วก็ก้าวประตูไว้แล้วกันนะ
มาแน่มาแน่มาแน่เดี๋ยวก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ
พี่ไดฮาร์ดพี่มาแล้ว
ก็มาดิครับ
แล้วก็ก้าวประตูก่อน
ที่จุกที่เดิมอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูยืนนิ่งตีกูไม่โดนอีกไอ้สัตว์ มา
แล้วก็ก้าวประตูไว้ให้
เดี๋ยวพี่กาวประตูให้เดี๋ยวเลย
ฟรึบโอ้ยเหี้ยโดนกูทีนึงไอ้ใครก็ได้เปิดประตูให้ทีเปิดยัง
ก็ก้าวอยู่
เปิดค้างไว้
มากันยัง ไอ้ตรงเครื่องสุดท้ายที่หมีก็จะมาปั่นอะ มาเร็วโบกมือเรียกอยู่ คำเฮียคำเฮีย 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 จะเปิดเลยไหมคำถาม
เปิดดิไอ้สัตว์ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยกูตายแล้วกูตายแล้ว
พี่หมีมาเร็ว
ไม่ต้องช่วย
บอกมือแล้ว
ออกแล้วเหรอ
ไม่ต้องช่วยกูตายแล้วกูตายแล้ว
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมพี่หมี เสาเดิมเอ้ย
พี่เปิดประตูได้แล้วนี่ของพี่จะเสร็จเหมือนกันแล้วนี่
โอเคงั้นผมเต้นรอแป๊บตึงตึงโต๊ะตึงตึง
นะหนึ่ง
ไม่กูตายแล้วออกเลย
ตึงตึงโต๊ะตึง ตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงอยากโดนแมงสาบฆ่าตายอ่ะ
แล้วกันเนาะ หนึ่งไป